โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Yu-Gi-Oh Duel Links เช่นเคยนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำมือใหม่นะครับ นั่นคือการหาสกิลนั่นเองครับ ว่าสกิลนี้มันมาจากไหนครับ ดูยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ไป เอาละครับ ก่อนอื่นเลยก็วิธีดูรายชื่อสกิลนะครับ ก็คือให้เราเข้ามาที่หน้าตัวละครแบบนี้นะครับ แล้วสังเกตที่แถบด้านขวามือของเราครับ มันจะมีรายชื่อสกิลอยู่ ซึ่งตรงนี้คือรายชื่อสกิลทั้งหมดของโฟร์นะครับ อย่างมาที่ไคโตะอย่างนี้ นี่คือสกิลทั้งหมดของไคโตะนะครับ แล้วก็สกิลที่เป็นแถบสีเหลืองแบบนี้คือแปลว่าเรามีแล้วนะครับ คือเราไม่ต้องไปหาแล้ว คือเราเอามาเล่นได้เลย เข้าไปที่ deck แล้วจัดสกิลได้เลย ส่วนสกิลที่เป็นแถบสีเทาเนี่ยคือแปลว่าเรายังไม่มีครับ คือเราต้องไปหามาก่อน ซึ่งวิธีหาก็คือให้เราดูตรงนี้ครับ requirement obtain skill มันจะบอกอยู่ว่าได้จากไหน ซึ่งอันนี้บอกได้จาก Lifetime Mission Reward Lifetime Mission Reward คืออะไร Lifetime Mission Reward ก็คือตรงนี้ครับ ให้เรากดมาที่ Mission ครับ แล้วมันจะอยู่ในแถบที่ 3 นะครับ แถบ Special แล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง นี่ครับ มันจะมี Mission เป็นภารกิจให้ ซึ่งบางสกิลมันจะได้จากการเล่นภารกิจพวกนี้นะครับ ทุกคนก็มาอ่านดูนะครับว่าเป็นสกิลอะไรให้ทำอะไรนะครับ อย่างนี้ให้อัญเชิญพิธีกรรม 30 ครั้งโดยใช้ยูกิ ก็จะได้สกิลนี้มานะครับ อย่างอันนี้ก็ให้ใช้ Destiny Hero นะ ก็จะเป็นสกิลของ S ได้มานะ มันก็จะบอกแบบนี้นะครับ Lifetime Mission คืออยู่ในนี้ ต่อมาก็หาได้จาก PVP นะครับ นี่ครับ แล้วตอนกดรายชื่อสกิลนะครับ มันจะมีพวกนี้ขึ้นมา ไอ้พวกนี้คือสกิลเนี้ยมันสามารถไปหาได้จากยูมะ จากบองสโตน จากโทริ ไอ้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องหาจากโฟร์อย่างตัวเดียว โดย Requirement Obtain Skill ได้จาก Legendary Duelist PVP Reward ก็คือให้เราไป Duelist กับพวก Legend Duelist ก็คือพวกตัวละครสีน้ำเงินครับ มันจะขึ้นมาให้เราตบ ไม่ใช่ตัวประกอบนะครับ อย่างเช่น เราไปตีพวกเนี้ยไม่ได้ครับ ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ เราต้องไปตีแบบพวกตัวละครหลักครับ ก็คือพวกตัวละครหลักในเกตก็ได้ครับ มันจะขึ้นมาให้เราตี แต่ถ้าตีกับพวกนี้มีโอกาส drop ได้อยู่ แล้วก็ไปเล่น PVP ก็คือให้เราก็ไปที่ PVP ครับ แล้วก็ไปเล่นเข้าสู้โหมด PVP เลย จะเล่น Rank Duel หรือจะเป็นโหมดไอ้นี่ก็ได้นะครับ โหมด Casual Duel ซึ่งเกมเนี้ยโหมด rank ถึงเราแพ้ไปดาวมันก็ไม่ได้ลดแบบ PUBG ROV พวกนี้นะ คือเราเข้าไปแกล้งแพ้ก็ได้ครับ คือแต่ต้องเล่นนะครับ ห้ามกดยอมแพ้ กดยอมแพ้มันจะไม่ได้นะครับ ซึ่งชนะแพ้มีโอกาสได้เท่ากันครับ คือลุ้นดวงอย่างเดียวเลยครับว่ามันจะ drop มาให้เรา มันจะซุ่มมาให้เราเลยครับ ส่วน deck ที่แนะนำในการฟาร์มสกิลนะครับผมขอแนะนำเป็น deck แบบที่จบเกมเร็วครับ เพื่อเราจะได้เข้าเล่นเกมตาใหม่ครับ เพื่อตานั้นแบบสกิลมันไม่ drop ไง เราจะได้แบบไปเล่นใหม่เลย เพื่อแบบไม่ต้องเสียเวลาตานี้ ก็คือจะเป็น deck แบบชนะเกมเร็วหรือแบบแพ้เกมเร็วก็ได้ครับ แล้วผมจะเป็น deck แบบเน้นทางแพ้นะครับ ที่ผมจะมาให้ดูเนี่ย จะมีการ์ดใบนี้ที่จ่าย life point 1,000 นะ อันนี้คือโม่ deck 3ใบแล้วทำ damage ใส่ตัวเอง 1,000 ต่อการที่ลงสุสานไป อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์จ่าย life ครึ่งหนึ่ง ก็แนะนำให้จัด deck แบบที่มีลด life point ตัวเองเยอะๆครับ จะได้แพ้เร็วๆ เพราะเราเน้นไปทางการแพ้นะ เพราะถึงชนะแพ้มันมีค่าเท่ากันครับ คือยังไงเราต้องวัดดวงอยู่ดี ว่าสกิลมันจะ drop ให้เราไหม หรือก็คือ เราแบบจบ turn เดียวนะครับ คือแบบไม่ต้องเล่นนะครับ คือไม่ลงอะไรเลยให้เขาตีมาเราแพ้ไปเลย อย่างนั้นก็ได้ หรือว่าเราจะจัดแบบ full deck ก็ได้ครับ จะแบบ deck โหดๆเรา deck Blue Eye deck Galaxy Eye เงี้ยไปตบเข่าเลยก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันก็ drop มาเองครับ คือยังไงก็ได้ครับ deck ฟาร์มเนี่ย ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะจัดชนะแพ้แล้วแต่ทุกคนเลยครับแล้วแต่ความคิดคนเลยนะ เพราะมันอยู่ที่ดวงดีครับ แล้วก็จะมีสกิลที่ได้จากการอัพเลเวลด้วยนะครับ นั่นก็คืออย่างสกิลตัวนี้ครับ สกิล Number Rule ของ Quad เนี่ย มันได้จากเลเวล 13 Achievement Reward ก็คือให้ไปอัพเลเวลสกิลตัวนี้ให้ถึง 13 ครับ นี่มันก็จะได้สกิลนี้มานะครับ อย่างเช่นตอนเลเวล 25 ก็จะไอ้เลเวล 20 ก็จะได้สกิลนี้ Digital Puppet นะครับ ได้ตอนเลเวล 20 นะ ก็จะมีแบบได้จากการอัพเลเวลด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เรียกว่าเป็นการหาสกิลแบบ limited เลยครับ คือบางสกิลนะครับ อย่างไซออลเลโออาร์อย่างเงี้ยที่ผมยังไม่มีนะครับ ก็คือจะได้จากการเล่น Event Reward Event Reward คืออะไรก็คือ มันจะเป็นสกิลที่ได้เฉพาะจาก Event เท่านั้นครับ คือหาได้จาก Event เท่านั้นนะครับ คือเราต้องรอ Event วนกลับมาถึงมันจะได้สกิลนี้นะครับ ก็คือถ้าใครพลาดไปแล้วนี่คือต้องรออีกยาวเลยครับ ถึงจะกลับมานะครับ แล้วก็วิธีหาสกิลยังมีอีกวิธีนะครับ เป็นวิธีแลกกับพ่อค้าครับ โดยก่อนอื่นให้เรามาตั้งค่าตัวละครก่อนครับ ก็คือให้เราเลือกตัวละครที่อยากได้ก่อน ก็คือผมเลือกโฟร์ไปแล้วนะ แล้วก็เข้าไปที่พ่อค้า แล้วก็มาเลือกที่นี่ครับสกิลลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับ โดยมันจะให้ใช้เงิน 100,000 บาท ใช้เหรียญ SR 8 เหรียญ เหรียญ UR 4 เหรียญ แล้วก็เหรียญสกิล 100 เหรียญ โดยเหรียญสกิลเนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะต้องได้จากแบบพวกกิจกรรมเท่านั้นแหละครับ เป็นของรางวัล ไม่มีฟาร์มนะเหรียญนะ แล้วพอเรากด trade ปุ๊บ นี่จะคือรายชื่อสกิลที่ผมจะได้ทั้งหมดจากการกดครั้งนี้นะครับ คือสุ่ม 1 อันครับ จากหมดแน่เลย แต่นะครับ ไอพวกสกิลที่ได้จาก Lifetime Mission กับสกิลที่ได้จากอีเวนต์พวกนี้จะไม่มีในนี้ครับก็คือมันจะมีเฉพาะสกิลที่ได้จากการอัพเลเวลกับการไปตี rank นะครับ พอกด trade ปุ๊บก็จะสุ่มมา1สกิลนะครับ ก็คือแบบสำหรับคนขี้เกียจเล่นนะครับ ก็แบบมา trade ได้ แต่ผมแนะนำตรงเนี้ยให้ใช้ตอนแบบสกิลเราเหลือน้อยๆครับ แล้วมันยังไม่ออกครับสมมติเหลือประมาณ 3-4 สกิลอย่างเงี้ย ค่อยมากดตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆอ่ะ มันใช้ของเยอะนะ ใช้ตั้งหมื่นไอ้แสนเหรียญ เหรียญ SR8 เหรียญ URC เหรียญสกิล100เนี่ย มันจะหายากครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้รีบกดนะ มันกดตอนหลังได้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปแนะนำการหาสกิลให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ดูว่าสกิลนี้หาจากไหนแล้วเราก็ไปเล่นมานะครับ ได้จาก mission บางตัวได้จากการเล่น บางตัวต้องรออีเวนต์เอานะครับ บางตัวก็อัพเลเวลถึงจะได้มา ก็ลองไปหาอ่านดูนะครับศัพท์อังกฤษก็ไม่ค่อยได้ยากอะไรไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เพราะเกมนี้มันก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษเยอะอยู่ดีแหละ แล้วก็ถ้าใครมีแบบผู้เล่นใหม่เลยก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปแจกให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะ